จะเป็นคักเนาะให้ไหลสุด
ว่าคอยบ่บอกเจ้าซื่อๆก็เห็นหลายกว่านั้นอีก
อันนี้จะใส่เนาะ
นั่นล่ะย่างไปตรงไปนั่นพาเราไปหั่นเอาหลายปานไหนเออ
ดอกหนึ่งค่ะ
เออ
ดอกหนึ่ง
นี่นี่มานี้เฮ็
นี่
มาบันมา
ดเพิง
ไอ้ตัวใดอีกไอ้ตัวใดอีก
นี่แม่นเฮ็ดเพิงมานี่สองดอกเฮ็ดอีหยังเฮ็ดทานเฮ็ดหยังบ่เออแวกกันเพิ่นเบิ่งนั่นก็เฮ็ดแดง
แม่น โอ้เฮ็ดเผิงดำตัวนี้
นั่นก็เฮ็ดแดงน้อยนั่นน่ะเห็นบ่
นี่เฮ็ดเผิงดำค่ะเฮ็ดเผิงดำบ้านเฮา
เออ เออ นี่นี่
ไปอีก
นี่
นี่ล่ะอยากว่าเวียนดี <laughs> ใส่ล่ะนี่
นี่เออ
โอ้ยมันบ่ใหญ่งาม
พ่นอยู่พ่นชืดบ่เต็มพ่นอยู่สิ
โอ้ยมันเสียเกิน
เอ๊ะ
นี่มันแดงเลย
มันบ่ทานเนี่ยมันเต็มไปหมด
มันแม่
เจ้าก็บอกจะว่าซื้อได้นี่
ว้ายก็ดีเถอะ
เออท้ายไล่เลยไล่เลยสดๆเอาเอาถือกระตาไปนำ
นี่นี่นี่ นี่ก็แม่นค่ะนี่ก็แม่น เฮ็ดต้นนี้เฮ็ดเฮ็ดแดง
เออมันสิ
นี่เฮ็ดเผิง
เออบ่อึด
บื้อเฮ็ดบ้านเฮาบื้อบ่อยากคนเต็มก็ตายเนี่ย
พ่น พ่นแดงจึ้งหึงอยู่พุ่นพ่นตาตาเจ้ามีบ่ตาเจ้ามีบ่พุ่น
ใส่ล่ะ แม่ยายมาผีอาจารย์มาผี ตายเห็นแตะกัวใหญ่
ตาเห็นแตะผัวยายบ่อึด
โอ้โห
แม่นคือจะว่าบ่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวควักมือซะก่อนเดี๋ยวไล่สดซะก่อน
ผู้ใดมาปลูกไว้ได้เนี่ย แล้วก็แล้วแกมายากมายาก
เดี๋ยวไล่สดซะก่อน
อะไร
หาบอกเด้นี่
ได้เลยค่ะได้เลย
พุ่นเจ้าเงยขึ้นไปทั้งพ่นมีบ่พุ่น
โอ้
พุ่นแม่
อาจารย์มาถ่ายอาจารย์
เออเออเออ
อุ้ย
นี่ของแท้มันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ของแท้ มันคือเท่าบ่ล่ะนะ
เท่าอย่าเก็บมันเอาไว้เป็นเบี้ยมัน
โอ้ยโอ้ยน้ำกับน้ำ
ใจเย็นใจเย็นเออ
ไปในปัวปลามน
พุ่นน่ะเงยขึ้นบ่พุ่นทั้งพ่นพุ่นเห็นบ่
โอ้ยพระอาจารย์
ฮะ
พูดนั่นเองเห็นเห็น
เออนั่น
น้ำค่ะน้ำ
เออ ว่าสิบ่บอกเจ้าเด้นี่
เจ้าก็ขึ้นไปตี
บ่ ก็ยังให้เจ้าไล่สด
มันไป โอเคหนาตรงนี้มีหนาอยู่
อืม
ไปอาจารย์ไม่มีก็ขึ้นหลาย
เออคือหลายแถวบัดนี้
อาจารย์
โอ้ยนายคนเดียวบัดนี้
ขึ้นหลายแต่ค่ะ โอ้ยพี่จะมีตายตายตายเดี๋ยวดอกนี้
เอามันบ่อึดดอก
มันเฒ่าแล้ว
แต่กระเทาอย่าเอามันน่ะไว้หันละให้มันเกิดขึ้นมา
มันเฒ่าต้นมันออกมา
แอน อย่าไปเหยียบมันเด้
เห็นละงอก
เออถ่ายถ่ายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เห็นละงอกอาจารย์
ได้เหรอ
นี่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 
เออ
เห็นละงอกขาวไง
เออ
โอ้ยเห็นละงอกไงคุณอ่ะว่ากับปั้นก็อาจารย์ไว้นี่ตัว
อุตส่าห์ อุตส่าห์พามาเลยนี่
ยี่มันหันหัวไข่หนึ่งแล้วมันไปเห็นละงอกขาวคือกัน
เออ
อืม
นี่แหละ
นี่แม่น
มันบ่ทัน
ที่แซมไข่หันหมดหรอก
อัน
เห็นยังสิไรแต่
ห่วยพุ่นทั้งพ่นมันจะขึ้นไปเก็บบ่
โอ้ ยใส่อีกว่าอาจารย์
ฮะ
มันเบิดแล้ว
อันเฮ็ดน้อยๆนี่ไงนี่
โอ้ยนี่เฮ็ดอันบ้านเฮาจัง
สองดอกนั่นสองดอกนั่นนั่น
เฮ็ดขี้กระเดียน
นั่นดอกหนึ่ง
ฮะ เฮ็ดขี้
สามสี่ห้าดอกพุ่นตัวเออนั่นน่ะนั่นอีกดอกหนึ่ง
ขี้ ยังเหรออาจารย์ ใส่อะไรอยู่ใส่
นั่นอีกดอกหนึ่งนั่นนั่นโอ
โอ้ยมัน้
ยเจ้าที่ตาเซ่อแท้
มันก็ดอก มันก็ดอกไง